สอนน้องๆทำไข่นะครับ
อืม
สูตรแบบอร่อยนะฮะ ตอนแรกเราตีไข่ก่อนนะฮะ นะครับ แล้วเราก็ไปเอารสดีมา นี่นะครับ นะครับ เราได้ทำการตักมันขึ้นมาครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยว เอารูมันอ้าออกก่อน นะฮะ นี่ฮะ ครึ่งนี้พอแล้วเราก็ตีครับ นะครับ ต่อไปเราก็ไปนำซอสนะครับมา เราอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ ใส่นิดนึง
ถ้าใส่เยอะเป็นยังไงครับ
เค็มครับ
โอ้โห
มันจะไม่ค่อยอร่อยครับ
โอ้
แล้วก็ตีครับ ถ้าใส่มาม่ามันจะรวมกันเป็นไข่มาม่าทอดครับ
อืมอืมโอ้น่ากินมากเลย
แล้วก็นำมา มาม่าเอามาทุบกันครับ นะฮะ แบบว่าให้มันเข้มข้นครับ
หืมไข่เจียวใส่มาม่า ปะโถ
ใช่ ครับ เคยทำเคยเห็นน้องๆเขาทำครับ มันอร่อยมากเลย นะฮะ
เมียนเมียนบ่เนาะเนาะ
แม่ผมก็ใส่ครับ
อืม
เสร็จแล้วเราตีประมาณ30 นาทีนะฮะ
โอ้
ไม่ใช่ตีถึง100 นาทีนะฮะ
ป้าจะได้กินบ่ล่ะ
ต้องรอให้มันนานครับ เอาออก เดี๋ยวเอาวางไว้ไหนดี ถ่ายคลิปไปเลย
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปอยู่ครับ
นี่ฮะเราเทหมดเลยเราจะตีถึง100 นาที
โอ้โห
มันจะได้กลมกล่อมครับ
โอ้โห สูตร น้องก้าวครับมาม่า ใส่ไข่ไข่ใส่มาม่า
แล้วเราก็คนนิดนึงนะ แล้วก็ตีครับ
อืม โอ้
เรานำใส่น้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะ
พอแล้วครับเค็มแล้วครับ
อีกนิดเดียว นี่นะฮะเหยาะเดียวครับ
โอ้ โอ้ ยังไงต่อครับ
แล้วเราก็ตีต่อ ใส่แค่2 ฟองนะครับ
โอ
แล้วแต่น้องๆจะชอบครับ
้ โอ้
อันนี้คือไข่ดาวกรอบครับไข่ดาวกรอบใส่มาม่านะฮะ
อืม
นี่นะฮะ
อ่าแล้วไง
แล้วเราก็ขยี้มันนะฮะ
โอ
ข้ยี้มันให้มันแตก
โอ้
จะได้ลงกระทะแบบไม่แตก
อืม
เราใส่ไฟน้อยๆนะครับไม่ต้องใส่ไฟแรงเพราะ
โอ้โอ้
ว่ามันจะแตก
โอ้โอ้โอ้
แล้วแต่น้องๆเลยนะครับ
เด็กๆทั้งบ้านฟังด้วยนะครับ สูตรพี่ก้าวครับ
ใครที่3 ขวบ5 ขวบอย่าเพิ่งไปทำนะฮะ
อ๋อทำไมครับ
มันจะคว่ำใส่มือตัวเองครับ
โอ้มันจะคว่ำใส่มือตัวเองครับโอ้มันจะคว่ำสิ
นะครับ
ภาษาไทยโอ้ โอ้ สูตรพี่ก้าวครับ ไข่เจียวใส่มาม่าครับสูตรพี่ก้าวครับ
แล้วแต่นะฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่น้องๆจะชอบใส่เส้นก็ได้
อ๋อแล้วแต่น้องๆจะชอบนะครับโอ้พี่ก้าวบอกว่าอย่างนั้นครับ
ใส่เส้นก็ได้นะฮะ
อืม
มดเยอะมากเลย
บ้านพี่ก้าวมีมดครับบ้านพี่ก้าวเลี้ยงมด
ใช่ครับ พอแล้วนะฮะ
อืม
ให้มดกินไป
โอ้โอ้
ไปยี่ก่อนนะ
ครับครับ
โอ้แต่กล้องกินเลยนั่นนะ
ครับ
โอ๊ยมด
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ตีต่อ ถูนี้น้ำต้มก็ได้นะฮะน้ำนึ่งน้ำต้มื
อืมอ มครับ
นะครับไปทีนี้ระวังไปเปิดแก๊สกัน
เปิดแก๊สครับครับ
นะฮะ
ติดแล้วครับ
ไปเบาๆนะฮะ
นั่นนะครับ
ใส่น้ำมันลงไป น้องๆหนูๆถ้าดูแล้วอย่าเพิ่งไปนะฮะ
เออเออทำไมครับ
เพราะว่ามันจะได้ดูวิธีถูกครับ
อ๋อ
ถ้าดูแป๊บเดียวมันจะ error ไปเลย
โอ้ ครับน้องๆฟังไว้นะครับ
แตกแล้วครับ อันนี้ปิดก่อน โอ้มันแตกเลย
อืม
ตอนนี้ผมก็เลยใช้กระทะอันนี้นะคะพ่อผมทำให้ครับ หอมมากเลยครับ
อืม อ่า
อ่าฮะโอ้ อย่าพึ่งนะฮะ เปิดแก๊ส
พี่ก้าจะเปิดแก๊สแล้วครับ พี่ก้าเปิดแก๊สแล้วครับใส่น้ำมันก่อนครับ
ใส่น้ำมันแล้วครับ
พี่ก้าจะทอดไข่ครับ บอกน้องๆด้วยครับ
ทำลงไปเลย
เดี๋ยวครับน้ำมันยังไม่มีครับ
พอครับ
บอกน้องๆด้วยสาธิตบอกอย่าเพิ่งครับบอกน้องๆด้วยครับทำไง
รอให้กระทะมันร้อนก่อนนะครับ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็นำเอาลงได้เลย
โอ้ครับครับ บอกน้องๆนะครับ
นะครับ
นี่ครับนี่คือมาม่าสูตรที่9ครับโอ้โห
ครับ โอเคถ้ามันร้อนแล้วควรขึ้นเราก็ค่อยๆเอาลงได้นะครับ
ครับครับ ดูครับรสชาติจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ สูตรที่9ครับโอ้โห
นะครับ
ครับแล้วยังไงต่อครับ
เสร็จแล้วเราก็นำมันมาคั่วนะฮะ
โอ้ครับครับครับ สุด
หอมไหมครับตากล้อง
หอมครับหอมครับโอ้โห หอมจริงๆเลยครับ
โอเคนะครับระวังนะฮะ
โอ้โห นี่สูตรที่9โอ้น้องๆดูไว้ครับ
หนูๆนะ
บอกน้องๆที่บ้านด้วย นี่ครับโอ้โห เหลืองน่ากินมากครับพี่น้อง บอกน้องๆด้วยเป็นไงครับสีเป็นไงบ้าง
สีน่ากินมากครับ โอ้ไม่นิดนึงนะ
ไม่นิดนึงครับโอ้ นี่คือสูตรที่9ครับ
นี่นะครับนี่เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
ก็นำจานนะฮะ
จานครับครับครับยังไงครับจานอยู่ไหนครับ
จาน
ตามติดๆครับ
นี่ครับ
มีไหมครับจาน
นะในจาน นี่เดี๋ยว นี่ไป พี่อันนี้ได้
บอกน้องๆทางบ้านด้วยครับ โอ้โห ผู้ชมมาเยอะมากครับผู้ชมครับบอกน้องๆด้วยครับเป็นไงครับรสชาติสูตรที่9ครับ นี่ครับเหลืองน่ากินมากเลยครับ เป็นไงครับรสชาติ
หอมมากเลยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนะเราต้องทำอย่างนี้นะครับกดลง
เพื่ออะไรครับ
เพื่อว่าให้น้ำมันมันชัดครับ
โอ้ครับเป็นสูตรพี่ก้าวใช่ไหมครับ
นะ
โอ้โหเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ ไปเราพาน้องๆมาชิมครับเป็นไงครับ
นิดนึงนะฮะ
อ๋ออีกนิดนึงครับโอ้โหนี่สูตรพี่ก้าวครับ อีกนิดนึงครับ เพราะพี่ก้าวชอบกินเค็มครับโอ้โหมันอร่อยจริงนะครับ ไปครับไปให้น้องๆดูทางบ้านครับ
ร้อนมากเลยอ่ะ
น้องๆเดี๋ยวครับไหนให้ทางบ้านชมให้พี่น้องๆกินเอา
แล้วก็
นะครับนี่ครับโอ้โหสูตรพี่ก้าวครับ
เมื่อกี้ผมกินเผ็ดไม่ได้ครับ
เรากินเผ็ดไม่ได้พี่ก้าวกินเผ็ดไม่ได้
ผมก็เลยมาทอดเอง
โอ้ยนี่คือสูตรพี่ก้าวครับทอดไข่กินเองครับ
ส้มอยู่นะ
โอ้
ส้มอยู่
โอ้คนเรื่องของคุณยายเอาซ่อมมาให้นะครับ
ยายส้มมาให้หน่อย
โอ้โห เป็นไงครับคำแรกอยากรู้จัง บอกน้องๆทางบ้านด้วยครับ
น่ากินมากครับ
โอ้โหเข้าแล้วนะครับ
ตะซีมา ตะกะซีมา
โอ้โห
ร้อนมากครับ
ยกนิ้วเลยครับ
ตากล้องลองชิมดู
โอ้โหตากล้องให้ชิมก่อนนะครับชิมเลยครับ
อร่อยไหมครับ ยายผมเนี่ยเป็นนางมาลัยครับ
อืม
จะนี่ครับ
ป้าดพี่ก้าวกินโชว์น้องๆทางบ้านครับน้องๆทางบ้าน หิวแล้วบอกน้องๆมาทำเลยครับ
ไปทำมาครับ
นี่คือสูตรพี่ก้าวครับมาม่าทอดไข่ไข่ทอดมาม่า
พรุ่งนี้ผมก็จะมาทำกินเองต่อ
พรุ่งนี้สาธิตอีกครับ นี่ครับพี่ก้าวกินแบบอร่อยอร่อยมากนี่ครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับ
พรุ่งนี้ทำมาม่า ทอดครับ
นี่คือสูตรพี่ก้าวนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เปล่าบอกพรุ่งนี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอ้บ๊ายบายแล้วครับ